เกิดเรากำหนดสมการที่เราอยากรู้ล่ะ จะ K เป็นอะไร นักเรียนคะข้อสอบลักษณะนี้ทำแบบนี้นะคะ นักเรียนดูคุณครูก่อน เริ่มนะ นักเรียนดูโจทย์ก่อนค่ะ เอาตัวนี้นะคะ นักเรียนดูตรงนี้นะ A gas นักเรียนขึ้นไปดูสองสมการบนว่า เอ๊ะสองสมการบนเนี่ย A gas อยู่ตรงไหน อ่า เจอพอดีเลยค่ะ เจอบรรทัดนี้เลยค่ะ เอ๊ะ บรรทัดบนมีไหม บรรทัดบนไม่มี มีแต่บรรทัดที่สอง ถ้ามีบรรทัดที่สองและอยู่ฝั่งซ้าย เช่นเดียวกับที่เราต้องการ ก็แสดงว่าสมการที่สองนี้เนี่ย เราไม่ต้องคูณเพิ่ม ไม่ต้องกลับข้างนะคะ เพราะว่าเหมือนกับสิ่งที่เราต้องการ สมการนี้เราไม่เปลี่ยนนะ เอาคราวนี้เราขยับดูต่อ ดูตัว R นะคะ เอ๊ะ มีทั้งเป็นยังไงคะนักเรียน มีทั้งบน มีทั้งล่าง เราไม่ดูค่ะ เอาใหม่ตัว P บนก็มี ล่างก็มี เอาไม่ดูค่ะ มาดูตัวนี้ Q Q บรรทัดบนมีไหมเออบรรทัดบนมีค่ะ บรรทัดล่างไม่มี นักเรียนต้องดูบรรทัดที่อยู่ในนั้นนะคะ และต้องไม่เหมือนคนอื่นด้วย เอาละค่ะ Q อยู่บรรทัดบน แต่เราต้องการอยู่ทางขวา แต่โจทย์เขียนมาทางซ้าย อ่าหนึ่งอย่างแล้วนะคะ สอง สัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็นเลขสี่ แต่ที่โจทย์บอกเป็นอะไรคะ เป็นเลขสอง แสดงว่าหนึ่งเราต้องรู้ละ เราต้องกลับสมการบนแล้วค่ะ ขวาเป็นซ้าย ซ้ายเป็นขวา พร้อมกับคูณอะไรเข้าไป โอ้ยอดเลยค่ะ มาดูวิธีทำเลยนะคะ บรรทัดบนเลย A นะคะ A บวก สาม พี สมการนี้เราไม่เปลี่ยน แต่สมการบนนั้นเราต้องคูณสอง แถมจะต้องกลับขวาเป็นซ้าย ซ้ายเป็นขวา K ก็เป็นส่วนกลับแล้วยกกำลังสอง เสร็จแล้วนักเรียนก็เอา K เนี่ยค่ะ K ของสองสมการนี้มาบวกกันนะคะ เอาสมการบวกกันเอา K มาคูณกันนะคะ สมการบวกกันเอา K มาคูณกัน นักเรียนก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ ข้อนี้ตอบข้อเท่าไหร่คะ ข้อสี่นะคะ สมการบวกกัน K คูณกัน ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ตอบข้อสี่ นักเรียนดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ กำหนดค่าคงที่สมดุลเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถามบอกว่า เค สาม นี้จะเป็นเท่าไหร่ ถาม เค สาม จะเป็นเท่าไหร่นะคะ อ้าว เราเริ่มดูเลยนะ นักเรียนดูจากโจทย์เลยค่ะ สอง เอ เห็นไหมคะ สอง เอ อยู่ที่นี่ บรรทัดหนึ่งมี A บรรทัดสองไม่มี A เรามองแล้วค่ะ บรรทัดหนึ่งนี้ใช้ได้ละ แต่เราต้องเหมือนโจทย์ ก็แสดงว่าบรรทัดบนน่ะต้องคูณด้วย สอง เข้าไป ถ้าคูณด้วยสองเข้าไปก็แสดงบรรทัดบนตัวนี้ต้องยกกำลังอะไรคะ อ่า กำลังสอง ต่อมาดูตัว B B B อยู่ไหนโอ้อาจารย์ B อยู่บรรทัดบนอีกเอางั้นไม่ต้องดูเอาดู D สิ D อยู่บรรทัดล่าง แต่บรรทัดล่างนี่เป็นยังไงคะนักเรียน อยู่คนละข้างกับที่เราต้องการเราต้องการฝั่งทางด้าน ซ้ายมือแต่โจทย์เราต้องการอยู่ฝั่งทางด้านขวามือแต่โจทย์เขียนทางอะไรมาให้เราคะทางซ้ายเราแสดงว่าเราต้องกลับกลับสมการนี้แหละค่ะขวาเป็นซ้ายซ้ายเป็นขวา เริ่มนะคะถามว่าข้อนี้จะตอบอะไร นะคะจะตอบอะไรนะคะสมการบนเหมือนเดิมแต่สมการนี้คูณได้สองเข้าไปก็ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดว่าเรายกกำลังสองแล้วแต่สมการนี้เป็นส่วนกลับเราเอาสองสมการนี้มาบวกกันต้องเอาค่า k เอามาคูณกันนะคะสามสิบยกกำลังสองคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนยี่สิบคำตอบข้อนี้ตอบข้อ ตอบข้อสามค่ะ นักเรียนดูตัวอย่างที่สาม เอาละค่ะคราวนี้เราจะต้องมาสอบกันจริงๆแล้วมาดูตัวอย่างที่สามกันตัวอย่างที่สามจากปยาที่เรากำหนดให้เนี่ยนะคะมีข้อกอไก่ขอไข่เราถามคอควายค่ะนักเรียน ถามว่าสมการคอควายเป็นอย่างไรทำเหมือนเดิมทุกอย่างเริ่มนะคะ นี่ดูตรงนี้ก่อนค่ะ เอส โอ สอง เอส โอ สอง นั้นอยู่ในสมการที่หนึ่งเห็นไหมคะสมการกอไก่แต่สมการกอไก่นั้นซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั้นอยู่ขวามือแต่เราต้องการอยู่ซ้ายและเราต้องการคูณสองด้วย ต้องตอบไม่ชื่นใจสิ K ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะหนึ่งส่วน A ยกกำลัง ถูกต้องเลยค่ะหนึ่งส่วน A ยกกำลังสองเห็นไหมคะคิดในใจได้แล้วใครที่มาดูต่อ โอ สอง โอ สอง มีอยู่ในสองสมการเราไม่ดูเอาใหม่ขยับ เอส โอ สาม อยู่ในสมการที่สองแต่นักเรียนดูสิคะสัมประสิทธิ์เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันแสดงว่าสมการขอไข่เราไม่ต้องคูณเพิ่มไม่ต้องกลับข้างก็แสดงว่าเอาสมการที่เราได้เมื่อกี้นี้มาคูณกับข้อขอไข่นี้ละค่ะสมการบวกกัน K คูณกันตอบ ตอบข้ออะไรคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะตอบข้อสาม เห็นไหมคะนั่น K ก็จะเท่ากับ B ส่วน A ยกกำลังสองตอบข้อสามค่ะดูตัวอย่างที่สี่ค่ะ อ่าตัวอย่างที่สี่ยากขึ้นนิดนึงบอกอาจารย์เอ๊ะโจทย์สั้นนิดเดียวเนี่ยทำไมอาจารย์บอกว่า มันยากนิดนึงอ่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะคราวนี้ท่านออกแปลกๆท่านถามบอกว่านักเรียนดูนะปฏิกิริยาในข้อใด มี เค ซี C นะคะนักเรียนคะ เค ซี C นี่ย่อมาจากคำว่า concentrate แปลว่า K อันนี้แทนอยู่ในรูปของความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ หรือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรนะคะคราวที่ดูตัวนี้ เค พี เค พี นี่ย่อมาจากคำว่าความดัน เราเลยรู้เลยว่าถ้าเป็น เค พี เมื่อไหร่แสดงว่าโจทย์ของเราสารทุกตัวของเรานั้นต้องเป็นอะไรคะ เป็นแก๊สค่ะนักเรียนเป็นแก๊สค่ะ เป็นแก๊ส ถามว่าอาจารย์แล้วเราจะรู้อย่างไรล่ะว่าข้อนี้ เค ซี เท่ากับ เค พี เอาละค่ะเราเริ่มดูกันเลยนะคะอย่างแรกที่ต้องทำเลยคือต้องดุลสมการค่ะเอาดุลก่อนเลยค่ะ หน้าไฮโดรเจนใส่เลขสามหน้าแอมโมเนียใส่เลขสอง ข้อสาม หน้าไฮโดรเจนฟลูออไรด์ใส่เลขสอง ข้อสี่โอโซนใส่เลขสองออกซิเจนใส่เลขสาม คราวนี้ถามแล้วค่ะเอ๊ะเราจะเท่ากันจะดูยังไง คำตอบดูง่ายๆนะคะ เค พี ย่อมาจาก K ซึ่งแทนในรูปของความดันเพราะฉะนั้นในระบบเราต้องเป็นแก๊สข้อสองนักเรียนจดลงไปเลยนะคะจำนวนโมลค่ะนักเรียนจำนวนโมลของแก๊สทางขวากับทางซ้ายต้องเท่ากันค่ะ เค ซี เค พี เท่ากันค่ะ คุณครูจะพิสูจน์ให้ดูนะคะคุณครูจะพิสูจน์ให้ดูว่ามาได้ยังไงเริ่มเลยนะคะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะคะนักเรียนนักเรียนหาความดันนักเรียนต้องย้ายตัว V มา N คือโมล V คือปริมาตรโมลส่วนปริมาตรก็คือความเข้มข้น โมลส่วนปริมาตรและปริมาตรนี้ต้องหน่วยเป็นลูกบาศก์เดซิเมตรจริงไหมคะ โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรก็คือความเข้มข้นนั่นเองคูณด้วย อาร์ ที คราวนี้มาดูโจทย์ของเราละค่ะ ไฮโดรเจนบวกฟลูออรีนเริ่มดูเลยนะคะ ไฮโดรเจนบวกฟลูออรีนได้ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ สอง เอช ไอ หา เค ซี ก่อนค่ะ เค ซี ก็คือความเข้มข้น ของสาร ทางด้านซ้ายมือยกกำลังสัมประสิทธิ์หารด้วย ผลคูณของความเข้มข้นนะคะ เอาซ้าย ซ้ายตั้งขวาหารยกกำลังสัมประสิทธิ์นะคะ ทันนะคะ ซ้ายตั้งขวาหารยกกำลังสัมประสิทธิ์ นะนักเรียนได้ เค ซี แบบนี้นะคะคราวนี้ดู เค พี บ้าง เค พี นั้นเนี่ย เราแทนในรูปของความดัน หลักการเดียวกันทุกอย่างเลยค่ะนักเรียนไฮโดรเจนฟลูออไรด์นั้นเนี่ยเป็นแก๊สเห็นไหมคะเป็นผลิตภัณฑ์นักเรียนก็เอาขวาตั้งซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์เหมือนเดิมแต่แทนที่จะแทนอยู่ในรูปของความเข้มข้นก็แทนในรูปของความดันเท่านั้นเองเราเริ่มแทนแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ความดันของไฮโดรเจนฟลูออไรด์นักเรียนก็แทนด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเจนฟลูออไรด์คูณด้วย อาร์ ที แต่เห็นไหมคะตัวนี้ยกกำลังสองก็ยกกำลังสองปกติ ความดันของไฮโดรเจนก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเจนคูณด้วย อาร์ ที ฟลูออรีนก็คือความเข้มข้นของฟลูออรีนคูณด้วย อาร์ ที นักเรียนจะเห็นไหมคะว่า อาร์ ที นั้นยกกำลังสองข้างบนยกกำลังสองข้างล่างก็ตัดกันไปนักเรียนเห็นตัวที่เหลือไหมคะ ตัวที่เหลือก็คือ เค ซี นั่นเองค่ะ นักเรียนจึงได้ว่าข้อนี้แหละค่ะคือคำตอบ เค พี กับ เค ซี เท่ากันคุณครูขอฝากสูตรเอาไว้นิดนึงนะคะ เค พี นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เค พี เท่ากับ เค ซี คูณด้วย อาร์ ที เดลต้า เอ็น ถามว่าเดลต้า เอ็น คืออะไรนี่ค่ะนักเรียนเดลต้า เอ็น อยู่ตรงนี้ค่ะ นักเรียนเอาจำนวนโมลจำนวนโมลของแก๊ส นะคะทางขวามือนะคะนักเรียนเป็นตัวตั้งลบด้วยจำนวนโมลทางซ้ายมือ เอาขวาตั้งนะคะลบทางซ้ายเสมอนะคะเอาขวาตั้งอันนี้เลขสองแต่บังเอิญบังเอิญค่ะนี่เป็นเลขหนึ่งนี่เป็นเลขหนึ่งรวมกันก็สองใช่ไหมคะดังนั้นสองลบสองจึงเป็นศูนย์ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นได้ว่าเดลต้า เอ็น นักเรียนเป็นศูนย์พอเป็นศูนย์ อาร์ ที ยกกำลังศูนย์ก็คือเลขหนึ่งดังนั้นข้อ ไฮโดรเจนบวกฟลูออรีนได้ไฮโดรเจนฟลูออไรด์ เค พี กับ เค ซี จึงเท่ากันค่ะและมีนักเรียนถามคุณครูว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดไม่เท่าไม่เท่านักเรียนก็สามารถจะหา เค พี ก็ได้หา เค ซี ก็ได้นะคะแต่ต้องเตือนอย่างหนึ่งนะ เค พี ต้องใช้กับใครเท่านั้นคะ แก๊สนะคะนักเรียน ให้ดูการคำนวณเลยค่ะ ดูตัวอย่างห้านะคะการคำนวณ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ศูนย์จุด ศูนย์ห้า โมลทำปฏิกิริยากับคลอรีน ศูนย์จุดศูนย์หก โมลในภาชนะขนาดห้าร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรนักเรียนช่วยคุณครูเอาปากกาวงตรงนี้เลยถ้าจะผิดก็ผิดตรงนี้แหละค่ะนักเรียนดูกับดักก่อนวงตรงนี้เลยค่ะ ห้าร้อยลูกบาศก์เซน เพราะอะไรคะเพราะว่าเวลาเราแทนค่าหาค่า K นั้นเนี่ยเราจะต้องแทนลงไปในหน่วยโมลาร์คือโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แต่มันเป็นลูกบาศก์เซนค่ะนักเรียนห้าร้อยลูกบาศก์เซนไม่ถึงลิตร หลังจากเกิดปฏิกิริยาดังสมการ พบว่าที่ภาวะสมดุลเนี่ยนะคะ มี ซี โอ ซี แอล สอง เกิดขึ้น สามจุดเก้าหก กรัม โจทย์สมการเขียนให้เสร็จเลยค่ะ เขียนให้เรียบร้อยเลย ถามบอกว่าข้อนี้ K จะเป็นเท่าไหร่ เราเริ่มเลยนะคะ ลักษณะโจทย์ข้อนี้เป็นการกำหนดว่าเราเติมสารตั้งต้นลงสู่ระบบอะไรบ้างอย่างละกี่โมล เด็กนักเรียนก็ชูมือถามเลยว่า เอ๊ะ อาจารย์ แล้วข้อนี้อาจารย์จะต้องการทำเป็นโมล หรือจะเป็นโมล่าอาจารย์ เออ ถ้ามีนักเรียนถาม มีมีเพื่อนถามแบบนี้ เราไปตอบที่โรงเรียนเรา เราคิดว่าข้อนี้จะทำเป็นโมลหรือโมล่าดีคะ อ่า เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจ นักเรียนทำอะไรก็ได้ คราวนี้ดูข้อเสนอของคุณครูนะคะ ข้อเสนอของคุณครูค่ะ กรณีที่หนูดูนะคะ ระบบของเรา ระบบของเราในโจทย์หนูเห็นไหม ระบบของเราในโจทย์นี้เนี่ย ไม่มี solid ไม่มี solid นะคะ ไม่มี solid ให้เรานั้นเนี่ย แทนเลยนะคะ แทนเป็นโมล่าเลยค่ะ นักเรียนนะโน้ตลงไปเลยนะ เป็นโมล่าเลย เดี๋ยวเราทำดูค่ะนักเรียน ดูวิธีคิด วิธีคิด เริ่มนะคะ เราเขียนสมการก่อน ต้องอย่าลืมนะ สิ่งที่คุณครูจะต้องเตือน เขียนสมการและดุลก่อนนะคะ เอาเริ่มต้นเลยค่ะ เริ่มต้น เริ่มต้นนะคะ นักเรียนใส่คาร์บอนมอนอกไซด์ลงไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล แต่มันครึ่งลิตรถูกไหม นักเรียนต้องการเป็นโมล่า โมล่าคือหนึ่งลิตร หนึ่งลิตรคือ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ต้องคูณด้วยอะไรคะ คูณสองเข้าไปเลยค่ะ เอาใหม่เรามาทวนกันหน่อยดีไหม เพื่อความเร็ว เริ่มนะคะ นี่ห้าร้อยลูกบาศก์เซนนะคะ ห้าร้อยลูกบาศก์เซนไม่ถึงลิตร เราต้องการเป็นโมลต่อลิตรคือ หนึ่งพัน ห้าร้อย เป็น หนึ่งพัน ต้องคูณด้วยเท่าไหร่คะ สอง ดังนั้นนักเรียนก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า คิดในใจเลยค่ะ คูณสองเข้าไปเลย นี่ก็เหมือนกันค่ะ คลอรีน ศูนย์จุดศูนย์หก ก็คูณด้วยอะไรเลยคะ สอง เข้าไปเลยใช่ไหมคะ อ้าว มาดูกัน นักเรียนได้เลยนะ คาร์บอนมอนอกไซด์นี่ ศูนย์จุดหนึ่ง คลอรีน ศูนย์จุดหนึ่งสอง โมลาร์ เขาบอกว่ามี ซี โอ ซี แอล สอง เนี่ยเกิดขึ้น ส สามจุดเก้าหก กรัม นักเรียนต้องเอามวลโมเลกุลไปหารเพื่อเปลี่ยนเป็นโมลแต่พอโมลเสร็จต้องคูณอะไรต่อคะ ต้องคูณสองนะคะเพื่อจะเปลี่ยนเป็นโมลต่อลิตรนักเรียนได้มาเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปด ศูนย์จุดศูนย์แปด นี้นักเรียนสามารถจะหาบรรทัดนี้ได้เลยค่ะบรรทัดเปลี่ยนไปเพราะอะไรเพราะบรรทัดเปลี่ยนไปนั้นเนี่ยมาจากจำนวนโมลในสมการเคมีพร้อมนะคะ ซี โอ ซี แอล สอง เกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์แปด ก็แสดงว่าเกิดขึ้นคุณครูใช้เครื่องหมายบวก ฝั่งทางด้านซ้ายมืออันนี้ต้องถูกใช้คุณครูก็ใช้เป็นเครื่องหมายลบ และ สัมประสิทธิ์เท่ากันหมดเลยดังนั้น สัมประสิทธิ์เมื่อเท่ากันสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหรือเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นในปริมาณที่เท่าๆกันดังนั้นอันนี้ถ้าเกิดเกิดขึ้น ศูนย์จุดศูนย์แปด ฝั่งนี้ก็ต้องใช้ ศูนย์จุดศูนย์แปด ด้วย ใช้ไปใช้เครื่องหมายลบ เกิดใช้เครื่องหมายบวกนะคะเสร็จแล้วนักเรียนเอาสองบรรทัดนี้มาบวกกันก็เป็นสมดุลแต่เนื่องจากว่าสมดุลที่ได้อันนี้เนี่ยหน่วยเป็นโมลาร์ ก็แสดงว่านักเรียนพร้อมแล้วค่ะที่จะเอาบรรทัดนี้แทนในค่า K ได้เลยใช้หลักเดิมขวาตั้ง ซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์อ๋อต้องเตือนนิดนึงสถานะอะไรห้ามแทนลงมาใน K คะ จำได้ไหมคะ สถานะโอ้เยี่ยมมากค่ะ solid คือตัว S นะคะห้ามแทนลงมาในค่า K อะไรอีกสถานะหนึ่งคะ L S กับ L นะคะนักเรียนเราโน้ตลงไปเลยค่ะ สถานะ ของสารที่เป็นของแข็ง S กับของเหลว L ห้ามแทนลงมาในค่า K เอ๊ะทำไมถึงห้ามแทนเพราะเราถือว่าความเข้มข้นของสารเหล่านั้นเกือบคงที่ค่ะ ขวาตั้งซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์ ได้เรียนลองแทนดูสิคะตอบเท่าไหร่เท่าคุณครูไหม เท่าไหมคะ เท่าไหมคะ เท่านะคะ เราเท่ากันเราถูกหมดเลยค่ะ อ้าวลองดูหน่อยนะคะดูตัวอย่างที่หก ตัวอย่างที่หก แก๊สซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นะคะสลายตัวได้ดังสมการ การศึกษาการสลายตัวของซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ในระบบปิด โดยเริ่มต้นด้วยซัลเฟอร์ไตรออกไซด์สองโมลนักเรียนวงกลมตรงนี้ค่ะสองลิตร สองลิตรอันนี้เกินไหมคะนักเรียน สองลิตรเกินหนึ่งลิตรนักเรียนว่าสองทำอะไร ยอดมากเอาสองไปหารนะคะเรามาแทนค่ากันดูค่ะนักเรียนดูวิธีคิดกัน เริ่มเลยนะคะวิธีคิดเราต้องบอกแล้วว่าเราเขียนสมการพร้อมกับดุลสมการแล้วใช่ไหมคะเริ่มต้นเราเปลี่ยนเป็นโมลาร์เลยนะ เราตกลงกันแล้วว่าถ้าในข้อสอบของเรานะคะ ไม่มีสถานะของแข็งอยู่เราจะใช้เปลี่ยนเป็นโมลาร์เลย เพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่งโมลาร์แต่ปรากฏว่าข้อนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าซัลเฟอร์ไตรออกไซด์นั้นสลายตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดสอง ถ้าซัลเฟอร์ไตรออกไซด์ถูกใช้ไป ศูนย์จุดสอง ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็เกิดขึ้น ศูนย์จุดสอง ออกซิเจนเกิดขึ้น ศูนย์จุดหนึ่ง ตามสัมประสิทธิ์นะคะแล้วก็จับสองบรรทัดบวกกันนักเรียนได้เป็นโมลาร์มาหมดแล้วก็พร้อมจะแทนค่า K แล้วค่ะ ขวาตั้งซ้ายหารยกกำลังสัมประสิทธิ์ตอบเท่าไหร่คะตอบข้อหนึ่งค่ะนักเรียนคะก่อนที่เราจะจบกันตรงนี้นะคะเรามาคุยกันก่อนดีไหมคะว่าถ้านักเรียนจะแทนค่า K นี้เนี่ยทุกตัวที่อยู่ในตอนที่จะจะแทนค่าต้องอยู่ในรูปหน่วยอะไรคะ โมลาร์โมลต่อลูกบาศก์ เดซิเมตรแล้วเวลาเราแทนค่า K สถานะอะไรเราไม่ใส่ solid กับลิ liquid ยอดมากค่ะ นักเรียนคะเราพักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ค่ะ